สวัสดีครับ ผมป่วยเองครับผม วันนี้เราจะมาแจกรูปภาพ รางวัลที่ตอนนะครับ รางวัลของซีรีส์นะครับ นี่แต่ว่าลองดูครับ ดู อันนี้นะก็คือ อันนี้ก็คือ อันนี้นะเดี๋ยว อันนี้ก็คือภาพ ที่ใส่ ที่ใส่รูป ให้เป็น ที่ช่องว่างไปได้ อันนี้ไม่ใช่นะ แล้วอันที่สองมันคือรางวัลครับ รางวัลของ มาสเตอร์ซีโร่วัน นะ ลองดูนะครับ ถ้าลองวิธีอยากได้เนี่ย ลองไปเข้าแล้วเดี๋ยวซูมไม่ต้องซูมก็ได้วะ นี่ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งต้องไปเขียนเว็บไซต์ kamenriderofficial.com นะครับ ลองเขียนให้ดูนะครับ อันที่สองแล้วกดลิงก์ดูนี่ครับ กดลิงก์ดูนะครับ กดลิงก์ดูตรงนี้เลยตรงนี้เลย นะครับ ไอ้นี้ได้รางวัลนะครับ นี้ได้รางวัลเหมือนผมนะครับไอ้นี้ได้รางวัลเหมือนผม แต่ Zero Two ไม่มีในไทยนะครับ มีแต่ Zero One ในไทย Zero Two ไม่มีในไทยครับ อะไรประมาณนั้น ถ้าเป็น นี่ครับ ต้องการ ไอ้นี้ต้องกด ถ้าขั้นตอนที่สองเนี่ย ต้องจะกดเอาง่ายๆก่อนนะครับ ต้องจะกดเอาง่ายๆมากนะครับ เอาง่ายๆมาก อันนี้เอาง่ายๆมาก ห้ามกดตรงนี้ครับ เพราะมันยากจะไม่ได้อะไรเลย ต้องกดตรงนี้นะครับ ต้องจะได้เอาง่ายๆมาก ต้องกดตรงนี้เท่านั้นครับ ต้องกดตรงนี้เท่านั้นเอาง่ายๆ ถ้ากดตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะได้รางวัลเลย นะ ถ้านี้เสร็จปุ๊บ ก็จะได้รางวัลเลย นะครับ ก็จะได้รางวัลนี่เหมือนแบบป่วย ก็จะได้รางวัลแบบนี้เลย อันนี้ก็จะได้รางวัลแบบนี้เลย นี่ได้รางวัลแบบนี้เลย แล้วก็ได้รางวัลแบบนี้นะครับ นะฮะ อันนี้ต้องเอาอันนี้อย่างเดียวนะครับ ต้องเอาอย่างนี้อย่างเดียวในไทยนะครับ นะฮะ ครับผม ขอนี้ตัวไปก่อนครับ มานั่งคลิปนานไปครับ สวัสดีครับ